เริ่ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอัครพลเล็กบำรุงออดี้ครับ
ผมสิริพงษ์ประสานสินครับบอมครับ วันนี้เรามารายการปลูกคลองโคลนเพื่อบ้านเมือง
ปลูกป่าเพื่อนปลูกป่า
ปลูกป่าเพื่อบ้านเมืองที่คลองโคลนครับผม
สวัสดีครับ วันนี้พวกผมและพี่ๆเอ่อ
อาดี
นิเทศศาสตร์สวนสุนันทาเอกวิทยุกระจายเสียง Radio Broadcasting กำลังจะพาเพื่อนๆและพี่ๆมาปลูกป่ากันครับผมเอ่อทริปนี้เป็นทริปพิเศษทริป
โอเค
Navigator นะครับ
ใช่ครับวันนี้เรามาที่ไหนครับคุณอัครพลครับ
เอ่อตำบลคลองโคนจังหวัดสมุทรสงครามครับ
ถูกต้องครับที่นี่เป็นที่นี่เป็นสมุทรสงครามครับที่นี่เป็นที่เขาว่าปลูกป่าที่ดีที่สุดครับผม
ครับผม คุณลองดูบรรยากาศรอบๆครับดู
คุณดูเดือนเดือนมหาวิทยาลัยครับผมเดือนมหาวิทยาลัยครับ
ครับผม
มึงอยากใกล้เลย
เดือนมหาวิทยาลัย
พอแล้วครับพอแล้ว
เดือนมกรานะคุณมองดู
ไม่ต้องโฆษณาเยอะครับ
เป็นคนเป็นคน
นี่คุณมองดูบรรยากาศรอบๆน่าอยู่ขนาดไหน
ครับผมช้างจะอยู่มาก
เนี่ยแล้วโห
เป็นไงบ้างครับ
น้ำนี่เขียวขจี
ใสเอียง
เต็มด้วยขี้ไข่
บ่งบอกถึงอะไรครับ
บอกถึงความสกปรกเฮ้ยไม่ใช่บอกถึงความสะอาดร่มรื่นของแถวนี้ครับผมพื้นหญ้านี่กำลังเตรียมก่อสร้างเพื่อรับรองรับรองผู้คนที่กำลังเข้ามาครับ
หน้าสุดยอด
มีศาลพระภูมิเพื่อเป็นที่เคารพสวัสดีครับ
ไปไปไป
นี่คือบ้านไม้ที่กำลังสร้างอยู่ครับ
สร้างเพื่ออะไรครับ
สร้างเพื่อให้กำลังมานี่นี่เป็นนี่เป็นนี่ home theater เพื่อให้คนมาประชุมที่นี่ครับเออได้แล้ว
นี่คนในพื้นที่ใช่ไหมครับเนี่ย
คนไม่ไม่นี่นี่พี่เลวัตโนครับนี่ครับ
พอก่อนแบงค์แบงค์พอก่อนแบงค์พอก่อน
แล้วก็จะมีเราก็มาถึงคลองโคนกันแล้ว
แบงค์พอก่อนแบงค์พอก่อน
เรามาถึงคลองโคลนกันแล้วนี่คือเรากำลังประชุมกันอยู่เดี๋ยวต้อนรับรุ่นพี่ปีสี่วันนี้เราเป็นบันไบเนี่ยโอเคพักก่อน
อ๋อ